แล้วแกจูชาพระโนนาดุงนิเวศ อาณาเขตโรมาคันพระกรุงศรี พระยอมตายพระสมฤทธิ์พระบิดบุรีและมุงธานีโรมาคันนครธมิน นครธมินและมุงสู้โรมาคัน นครธมิน
เอ่อวันนี้ก็พอดี วันอาทิตย์หนึ่งรอบสัปดาห์ มาลุดีกับเจติสุดาทั้งสองเสด็จออกชมสวนอุทยาน พวกข้าสาวชาววัง มหาดเล็ก และทหารองครักษ์ คอยอารักขาในกระบวนเสด็จ นับเป็นจำนวนไม่น้อย ประชาชนสองข้างฟากถนนเต็มไปหมด รอรับเสด็จ นักข่าวหนังสือพิมพ์ก็ถ่ายภาพ บางท่านก็เข้าสัมภาษณ์เป็นการส่วนพระองค์ มนุเดกับเจติสุดาทั้งสองให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยังเป็นกันเอง ไม่ถือพระองค์ติดต่อจากนั้น เธอทั้งสองก็บายโฉมหน้าไปสวนอุทยานโน้น สนุกสนานกันมากในกระบวนเสด็จ ชัยโยโห่ร้องคือก้องกังวานเสียงสะเทือนสถานกว่าจะถึงสวนอุทยานโน้น ในสามสิบนาทีต่อมา กระบวนเสด็จก็ถึงสวนอุทยาน มาลุดีกับจติสุดาทั้งสองก็แยกย้าย กับพวกทหารองครักษ์และมหาดเล็กและพวกข้าสาวชาววัง เธอปลีกพระองค์ เสด็จขึ้นบนพลับพลาที่สูงโน้น พวกข้าสาว เพื่อนที่สนิทของเธอ เก็บดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมไปมอบถวายเธอทั้งสอง นั่งชมพันดอกไม้อย่างสนุกสนาน ต่อจากนั้นมา พวกทหารก็แยกย้าย จะไปหาความสุขความสำเริญสำราญ กันตามไปตามปฏิภาษาปฏิภาษาหนุ่มๆสาวๆไอ้พวกที่มีฟงมีแฟนก็พาแฟนไปคุยกันตามสุมสมพุ่มไม้ ไอ้พวกที่ไม่มีแฟน ก็หาความสุขความสำเริญสำราญกับดอกไม้นานาชนิดสนุกกันเหลือเกินในสวนอุทยานเวลานี้
เลยแม่จุดยากลางโลลา เลยต้องใจที่ขาดคิดซะแล้ว งานเลยเตงเอ้ย และได้สมคิดที่เราขาดปรารถนา เพราะรีบตัวมาถึงสวน แล้วดังเจตนาหนูแล ไม่ฝ่าว่าน้องของกายสบายใจ นั่นมาลูดีที่ตุดาอยู่บ้าบ้า ซ่อมน้องหลับจะโซ่ป่าจากหน้าไหน
ดูสิพี่นุ้ยครับแหมแหมเอ้ยดูสิไอ้นั่นเธอทั้งสองคนกำลังอยู่บนพระพลาที่สูงอะ กับกับแหม
สวยเหลือเกินเลยนะพี่นุ้ยครับ
สวยจังเลย
ใช่พี่ ดูสิท่านทหารยักษ์
แหมเอ้ย
เป็นจำนวนไม่น้อยนะพี่นุ้ยดูสินี่เราจะเข้าไปได้ยังไงฮะ ถ้าหากเราจะบุกเข้าไปไม่ปลอดภัยแน่ ทหารยักษ์กำลังจะยืนจังก้าถือปืนอยู่ตรงนั้น เอ๊ะนี่เป็นทหารคอยคุ้มกันกระบวนเสด็จแน่ เอ๊ะจะเข้ายังไงดี จะไปพบกับมรุดีศรีสุดาได้ยังไงพี่นุ้ยคิดดูสิฮะจะหาวิธีการเข้าไปได้ยังไง คืนบุกเข้าไปไม่ปลอดภัยแน่เราสามคนพวกมันไม่ต่ำแต่ครึ่งร้อยนี่ฮะจะคิดยังไง
นั่นแหละครับผมว่าปณีดีว่ากันนั้น เรานั่งกันอยู่นี่เสียก่อนให้พอพวกนั้นเสียวกันเนิ่นๆมันจะต้องพักผ่อนกันพักผ่อนเราเข้าไปในเวลานั้น
แต่เกรงว่านางจะกลับไปซิก่อนเนี่ย
ไอ้นั่นแหละ
แล้วก็บุกพึ่งกันนี่พึ่งกันนี่บุกนี่บุกนี่วันเดียวเราว่ากันนะโนท้าอยากให้คนถกคอนี่บุกนี่นี่หยุดพี่เด็กบุกนี่ ฉันบอกให้หยุดพูด
ไอ้นี่ ก็เข้าไปแต่กันนั้นไปนะไปนะ บุกกันไปที่ ชักไม่ได้กิน ถ้าอยากไม่ใช่พอมึงไง เดี๋ยวเมกันตอนนี้มันได้ยินได้เลยนะจุกตูดกันไป แต่มึงจัดโซ่จริงเอาข้าไปที่เอาบุกเข้าไป น้องกล้าไหมครับ
ผมกล้าให้พี่เทเข้าไปก่อน
อ่ะเอาข้าไปก่อนไปแต่กันนั้นเราข้าไปก่อนก็ไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย กูคอยตามหลังมาไปตัวเดียวไปแต่ไปก่อน ดอนให้เพื่อนหรอก ไม่ใช่โซ่นี่ไอ้คนแบบนี้
เรียกว่าลองที่พี่เท่ง อย่าส่งเสียงนะตายที่ไม่รับผิดชอบเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าหากเป็นแบบนั้นเอาแหละเราจะเสี่ยงกับความตายกัน พี่นุ้ยกับพี่เท่งให้ถือเรามาทำงานเพื่อชาติเราเป็นทหารเวลานี้ชาติต้องการจะใช้ตัวเราแล้วเราจะต้องทำงานให้กับชาติสักครั้งตายซะก็อย่าไปเสียใจ อะไรพี่ น้องจะเอาไปทางหลังสวน ไปพบกับมรุดีและศรีสุดา แต่ไงพี่นุ้ยกับพี่เท่งทั้งสองคนเฝ้าต้นทางให้น้องตรงนี้นะ <coughs> พี่จะต้องเฝ้าต้นทางให้กับน้องอยู่ตรงนี้แหละพี่นุ้ยกับพี่เท่งไม่ต้องไปไหนนะ และที่นี้ถ้าหากมาทางานยักษ์ทั้งมันมาทางนี้พี่นุ้ยกับพี่เท่งทั้งสองคนส่งเสียงให้น้องได้ยิน น้องจะได้หนีเพื่อความไม่ประมาท แต่ทหารยักษ์มันจะต้องผ่านทางนี้แน่นะ พี่นุ้ยกับพี่เท่งจะไม่ปลอดภัยถ้าหากว่าเผลอตัวนิดเดียวจะต้องตาย เพราะฉะนั้นเราเสี่ยงกับความตายใครดีใครพาตัวใครไม่ดีตายใช่ไหมรับผิดชอบเอาแหละฉันไปก่อน
อ่า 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 บุกลงบุก บุกนะ บุกกันไปนะ ไป บุกนะ ไม่ผักบุกหนังตรงนี้ก็ตายกัน เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแกจูจานแกปัญญา แกอมไปทางลังสวนไปพบกับนางมรุดีกับนางที่สุดาให้เราความต้นทางให้ไอ้ทหารอยากตัวเดียวมาถึงต้องพบเราก่อน เรามันผ่านทางนี้ แกว่าถ้ามันพวกทหารอยากมาเราส่งเสียงก็พอเราส่งเสียงโพงโพงช่องโพง มึงโพงกูโพงดับเครื่องเรียน เรียนบุกอะ บุกอะ ไม่รู้อะแต่นี่แล้วก็เบอร์แรงเคอเคอไอ้เรือนี่แหละ โพงโพงช่องโพง แรงให้เป็นล่างอะมือหรือมันจะแตกเลือดเต็มใจกูบอกแล้ว น้องแกอยู่จัดสั่งแหละใครดีใครปาตัวใครไม่ดีตายใครไม่รับผิดชอบเรามาตายฟรีกันนี่ มันจะเจียวแรกเบลอเบลอ ไม่รู้ว่ากูกูวางแผนแล้วตอนนี้ถ้าพอทหารอยากมาที่มึงทำเฮ้ยทำไมจะทำกับบ่มบ่มบ่มเบลอเจียวแรกบ่มเบลอไอ้บ้าเคอเอาบ่มเบลอบ่เคอบ้าเบลออ๋อ อ๋ออ๋อบ้าเบลอเงา เบลอเคออือ ไอ้ไรบ่มบ่มเบลอ แรกไอ้กูตกดุงตกดุง เพื่อนก็ตกใจมันตกดุง ไม่ใช่คือว่าตอนเดียวถ้าไอ้พวกทหารอยากมาถึงมันทำไอ้ทำไมมันจะคือมันเจ้าบ่มเลยมันเจ้าแรงบาทหารอยากได้ยินก็ได้แหละนั่งตุกตูนก็ไม่ได้ที่หลันบ่มเลย เหี่ยวผ่านเลยไอ้เปรต มือขี้คลาดแต่ตั้งเร็ว ไม่ใช่คือว่ากูวางแผนว่าตอนเดียวถ้าพวกทหารอยากมาถึงมันทำไอ้ทำไมมันอยู่ที่นี่พวกแกทั้งสองคนมาลักดอกไม้ในสวนใช่ไหมมันต้องทำแบบนั้นไอ้ถึงอันนี้กูกูใจกุศโลบายพอน้องแกจุดจัดตั้งแต่ใครดีแกปาตัวผมถามพวกแกทั้งสองคนมาลักดอกไม้ในสวนจริงหรือเปล่ากูถึงทำโรงพลางแรงพลางก็โทษนะผม อย่าฆ่าผมอย่าทำผม ผมมาลักดอกไม้ในสวนนี้จริงๆผมไม่ใช่เพิ่งมาลักผมมาลักไล่อ้นเลยดีตายโอ้งก็ดัง โอ้ยเรือนี่มาลักแมงบ่ได้หรอกโอ้ ตายท่านน่ะคือคืออ่ะไม่กูวางแผน ผมไม่ใช่เพิ่งมาหลักนี้มาหลักลายอ้น แต่ผมจะได้มาหลัก ไม่ใช่ไม่กลัวกับนายกลัวแต่ว่าผมกลัวนายไม่เท่าใด ผมกลัวโจรมากว่า เพราะนายเป็นผู้รักษากฎหมายโจรมันไม่มีกฎหมายมันไม่กี่ฆ่าใครมันฆ่าคือผมจะได้มาหลักดอกไม้ในส่วนนี้เพราะก็บังคับให้มาหลัก คนที่บังคับผมมาหลักไม่ใช่ใครไอ้เทง
ผมใจเทงไม่บังคับมาผมไม่มา นายแม่ผมหลักผมหยุดได้แต่ว่ายิ่งไอ้เทงเดี๋ยวก่อน เพราะผมจะได้มาหลักไอ้เทงบังคับแต่มันแต่ผมไม่มาหลักไอ้มันฆ่าผมตายมันยิงผมนายช่วยยิงไอ้ที่ผมไม่หลักต่อไป
กูรอดมึงตาย พอน้องแกจูจาดว่าใครดีใครพาตัวใครไม่ดีตายใครไม่รับผิดชอบ
ดีขอบใจ นี่เพื่อนดีกันรวยเหยียดแม่ม โอ้รักกันจนตายเลยกูไม่ออกไม่ไอ้กาก แต่มันแลกมาไปได้แล้วกูก็ไม่ใช่โลกเคอก็ดีละ ถ้าท่านอยากตามมาจริงนายเทงบังคับนายนุ่นมาจริงกว่าจริงพงเลยเดียน วายการตายเลยกับกูเบลอกูก็บังคับว่ากันหัวคนที่บังคับกูมีปักพวกมากเลยมันใหญ่ มีบรรดาโจรต่างหลายที่อยู่ในกำมือก็มันไม่ต่ำแต่สองร้อยคนมันหัวหน้าใหญ่คนเดียวมันฆ่าคนตายได้เป็นพันๆถ้าใครมามาหลักดอกมาในตัวนี้มันฆ่าเนี่ยไหนชาติกลัวจริงๆเลยคดีชาตินี่มันฆ่าตายมาแล้วปักพวกพี่น้องชาติเลือดแต่ชาติคุณจะติดปฏิบัติตามมันชาติทำไมปฏิบัติมันก็ฆ่าได้แล้ว คดีที่ฉันจะได้มาหลักดอกไม้ตัวนี้เพราะโจรในหัวหน้าใหญ่บังคับคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่คือพลอยนู่นนุย นายช่วยยิงให้ที่เลยยิงให้นู่นนุยก่อนแล้วไปยิงพอมันแต่ฉันไม่หลักแล้วต่อไป หยุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะแต่ยิงให้นู่นนุยเลยก่อนเลยจะเผายิงพอมันเลยไม่หลักแล้วฉัน
แต่ปนั้นกูขาดทุน ฉันเอากูแล้วไปพอกูลาว แต่พอกูตายแล้ว
แล้วก็มึงมากูยิงมึงก่อน
โอ้ดูเดียว แต่ปนั้นตรงแนงนี่ดีวะตัวเดียวแต่พอจะอยากมาเราเฉยๆเลยเนี่ยอย่าแรงเลย
ดีแต่มึงไม่แรงดีแต่มึงแรงกูบัดลูกขี้ชอบเดี๋ยวได้แรงกันเลยกูบอกแล้ว ไอ้ไร ไอ้ไร ไอ้ไรไหมไอ้ไร หัวต่อหัวทหารอยาก ไอ้ผมเลยยัยหลักร้อน แกจูจับแล้วโน่นนะ เวลานี้ในตอนนี้พระไม่เกรงถึงผู้ไหน เลยอยากจะบอกเจ้ามังจะทำไว้ พากาไม่กัดส่วนสุตุทยาน ประเดินบางการบางเวลานี้ กล่าวว่าที่ต้องการดางาผู้ที่น่าสงสาร มาโลดีซีสุดาอยู่ฝ่าฟัน ต้องน้องการจะสาวซอยสุดหน่อยใจคิดถึงพ่อต่อถึงแม่ ที่ยังเอาแน่ไม่ได้ เลยคิดถึงคิดถึงพ่อต่อถึงแม่ที่เอาแน่ไม่ได้นู่นแห ตัวเจียนจะไป เราปลำสืบในเรื่องนี้ พอแกปิดแต่ไม่บอกหนูนะ ไงเราสบายดี แล้วเดี๋ยวนี้สุดจะกลุ่มโดในดวงใจ และต้องมีแฟนกัน ไว้ในแล้วนี่นะ แล้วน้องแก้วนี่มาน้องจะสงสัย ตามทุกคนนั้นไม่บอกให้เข้าใจ แล้วทำไมที่แกเป็นหนูและเป็นเช่นนี้หรือไม่มีวาสนา ที่ได้พบหน้าแม่หนูนะไม่รู้หรอกมันดูดีใช่แล้วแหละสีสุดา เราไม่มีวาสนาจะพบหน้าแม่หนูนะ และเว้นแต่แต่จอมตัว เรายังไม่รู้เลย ไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะมารุดีใช่แล้วแหละสีสุดาอีฉันแปลกใจเหลือเกินนะ พ่อนันทยักษ์บางครั้งเวลาเราไปถามความจริงเสด็จพ่อปกปิดความลับ แล้วก็กระซิบกระซาบ กับยักษ์โลกันน่ะ สีสุดาเห็นไหมคะบางครั้งเห็นสิคะมารุดีนั่นน่ะสิคะ เราคงจะไม่รู้เรื่องแม่หรอกถึงยังไงก็คงจะไม่บอกความจริงให้เรารู้อีฉันแปลกใจเหลือเกิน <coughs> ว่าทำไมก็ทำแบบนี้ เอ๊ะ แล้วเราจะสืบใครกันนะมารุดีก็นั่นนะสิคะสีสุดาอีฉันกลุ้มใจจริงๆไม่ใช่แล้วใคร โอ้ตายหยุดก่อนคุณเป็นใครหยุดก่อนนั่นหยุด คุณเป็นใครออกไปจากที่นี้หยุดนะอย่าส่งเสียงผมขอร้องผมจะกราบลงแทบเท้าก็ได้เธอทั้งสองคนอย่าส่งเสียงให้มันดังเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ยินใครก็เป็นใครอ่ะ ออกไปจากที่นี้ นี่มันสวนหลวงไม่ใช่สวนสาธารณะไปจากที่นี้ฉันบอกให้หยุดคุณเป็นใครอ่ะ คุณรับอนุญาตจากใครมาแล้วที่เข้ามาที่นี้ได้ยินไหมฉันบอกให้ออกไป ไม่มีมารยาทผู้ดีเลยอ่ะไปจากที่นี้ ไม่ไปคุณจะเสียคนและคุณอาจจะตายก็ได้ ฉันจะเรียกแต่งานยักษ์ให้มาจัดการกับคุณเดี๋ยวนี้คุณไปจากที่นี้ โอ้ฉันบอกให้หยุดแต่ฉันไม่ยอมหยุดขอเรียกมาสิ พูดภาษาคนไม่รู้ฟังหรือยังไง ตะโกนทหารยักษ์มาสิตะโกนมา ให้มาฆ่าฉันได้ไงตาย และให้ทหารยักษ์มันมาตรงนี้เอาละ ว่าใครมันจะไปใครมันจะอยู่ ถ้าหากทหารยักษ์มันมาจะฆ่าฉันฉันก็จะบอกเขา ว่าฉันมาที่นี้เธอทั้งสองคนนัดหมายฉันมา ทุกๆวันอาทิตย์เธอนัดให้ฉันมาพบกับเธอและเธอที่บอกนันทยักษ์มาชมสวนอุทยานไม่จริง เธอรักฉัน ที่เธอได้มา และฉันจะบอกกับทหารยักษ์ว่าเธอทั้งสองคนเป็นเมียฉันหมดแล้ว และเธอทั้งสองคนกำลังจะมีท้องกับฉัน เรียกมาสิใครมันจะเสียหายกว่า
ได้เรื่อง ไอ้เราอย่าเรียกกันนางเน่งๆได้ ไอ้เราพอจะง่ากินแกนี่
นี่แต่เราเรียกมาถึง
มันนะทหารอยาก
ถึงแกบอกว่าทหารอยากว่า
เราเป็นเมียกับมดแต่กันนี่ผู้ชาย
ธรรมดาที่มาแต่ผู้หญิงไม่หนัก
ไม่อ่านมามันให้เราพิษพิษไตโหง
อย่าเที่ยวคือกัน
อย่าเรียกอย่าเรียกใครถามกันได้กว่าแกมาใจแกนี่ทำตายเล่นเราเปล่าๆ ให้เราปัญญาจะงาแตกเลือดแกนี่
ได้กับแกเลยผู้ใหญ่
ตายายเป็ดหน่อยดีกว่า ผู้ใหญ่จะเปล่าๆไม่ทันได้แตกเลือดตายายเลยทั้งแม่ที่
เหม่งจะนี้เห็นไหมมึงอยากเคยนี่มือตอนนี้ ตอนเดียวถึงทหารอยากมาถึงไปกราบทูลเสด็จพ่อ พอแกนี่บอกว่าเป็น ทองกับเขาเลยถึง
ถึงทหารอยากสงสัยก็ไปบอก
กราบทูลเสด็จพ่อถึงเสด็จพ่อ เออตามเราถึงเราไม่บอกบอกว่าไม่ที่ถึง
แกไม่เชื่อเชื่อนะไม่เชื่อกับพาไปโรงพยาบาลในหมอกลัว มันเนี่ยหมอไว้ใจตายโหกัน
ตั้งหนุ่มพาเลยแต่ใจ
ไปหมอเลยท่านนั้นนั่นไง
ไอ้มึงเหน่ง
ทีนี้ไอ้เนี่ยตายายเลยมึงอย่าเดี๋ยวคือ ไอ้เลยปัญญาแกนี่มา เป็นเมียเขาแล้วเลยเต็มเล็กคือคือ
เสียสาวเปล่าๆอยากจะเรียงเลยอ่ะ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ ฉันจะบอกให้ก็ได้ฉันชื่อแกชูชาติ
อ๋อ
ชื่อแกชูชาติคุณมาที่นี้ทำไมจะมาติดต่อกับเธอทั้งสองคน
อ๋อ
มาติดต่อกับเรา ถูกแล้วแหละ และฉันจะให้เธอทั้งสองคนร่วมมือกับฉัน เธอพร้อมใจหรือเปล่า ปลื้มใจไหมที่ฉันมาขอร้องให้เธอร่วมมือด้วย เพื่อผลงานของเราอะ ผลงานอะไรไม่ทราบเธอรับปากกับฉันก่อนสิว่าเธอจะร่วมมือกับฉันไหม อีฉันไม่รู้เรื่อง จะร่วมมือกับคุณได้ยังไงอ่ะ แต่เธอจะต้องรู้ อีฉันไม่รู้
ไม่รู้ผือก็ว่ามาติดต่อก็มาขอเรามันเด็ก ไอ้รอยคลองแล้วได้เพราะอะไรเนี่ยได้ ติดต่อตายายได้เลยมันอะไรเทียนมึงมึงไม่รู้กูกูชอบแล้วกูชอบแล้ว
อีนี่พอที่ไม่บัดสีปากมัง
สาวสาวนี่เลี้ยงเหลืองพัว เอาเลย
เลี้ยงเหลืองพัวนี่บัดสีโผคืออะไรมึง อยู่ไอ้แก่ตายโหงเนี่ย
อย่าเลี้ยงตายายเลยเนี่ย
เสียงเน่งเดี๋ยวนี้เน่งเพื่อ
มันเนี่ยเขามาขอเราวันในว่าแต่เหล็กคืนกูนอนควัน
ควันได้กินดอกตุ๊กตุ๊ก
ก็ไปกันนะ
กูปลำกลืนกลืน
ข้างรอลังช่องน้อยกูไก่ลบ ยีนี่ฟันมือกับผักเดียวว่าปกติ ไอ้เลยมัน ไม่รู้ว่ากูจังก็ไปเลยกูชอบเลย
นี่หยุดพูด ฉันไม่มาไม่ได้มาทำสกปรกเช่นนั้นหรอก ไม่ได้มาขอใครต่อใคร ฉันมาเพื่อเป็นผลงานของทางการเมืองและมาติดต่อกับเธอเนี่ยไม่ได้มาเป็นชู้สาวกันไม่ได้มาจีบเธอ
หามันก็เลย วัดดงโฟลเนี่ย
อีนี่เมลอไม่หยุดจริงพอที ไม่บัดสีปากมึงมัง
ไอ้บัตรที่เลย เล่นเรื่องพัวนี่บัตรที่เพื่อนก็พุ่งย้ายไม้พัวก็มาจ้าบัตรที่
เลวพอที แล้วคุณมาธุระอะไรไม่ทราบค่ะอีฉันอยากจะทราบนักหนาคุณ ฉันจะมาติดต่อกับเธอคือให้เธอเขียนแผนที่ให้กับฉัน เขียนแผนที่ใช่ นี่หมายความว่ายังไงอ่ะฉันจะทำสงครามกับราชอาณาจักรโรมคัน ทำสงครามใช่ นี่คุณจะบ้าหรือยังไงอ่ะ <coughs> คุณรู้หรือเปล่าว่าฉันลูกสาวของนันทยักษ์ใช่ฉันเข้าใจดี แต่เป็นลูกสาวจอมปลอมของนันทยักษ์ไม่ใช่ลูกสาวอันแท้จริง ใครบอกว่าฉันบอกเธอนี่ ไม่จริงหรอก ใครว่าไม่จริง ก็ฉันว่าไม่จริง แล้วแต่เธอจะเชื่อหรือไม่เป็นเรื่องของเธอแต่เธอเป็นพี่น้องกับฉัน ฮะเป็นพี่น้องกันใช่นั่นแหละ
ได้เรื่อง ให้เราตัวก็มาขอเราตัวพี่น้องมาเยี่ยมทุกที ให้เราพอใจว่าคุณเนื้อเป็นข้าวเลยก็ได้กำลังโยแกตายโอ้
ยี่สิบสองปีแล้วไม้ตายายไหนมาตามแล้วคนที่ไม่ นี่ไม่เลยมาดูดีเออ
เราสองคนพัดกันต้อนนอกัน โยยเพื่อนรกใช้ตายโหงมันเดียวพุ่งพุ่งยัยแล้วแกนี่วะ ให้เราพอจะบอกคนกูฟ้องคนนั่นนะ
เป็นพี่น้องกันจริงๆนะเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริง คุณเล่าให้ฉันฟังได้ไหมได้ ถ้าหากว่าเธออยากจะทราบฉันเล่าให้ฟังก็ได้ เธอเป็นชาวราชอาณาจักรสิงคละพี่น้องของแกฉันและแม่ของเธอเป็นนางสนมต้นน้องของแม่ฉัน อ๋อเป็นนางสนมต้นน้องถูกแล้ว ขั้นแรกแม่ฉันแม่ของฉันเป็นสาวสวยนันทยักษ์จะไปสู่ขอเพื่อจะแต่งงานแต่แม่ฉันไม่รักพ่อจะไปขอแม่ฉันรักแต่งงานกันนันทยักษ์มันก็โกรธหาว่าพ่อฉันไปแย่งรักมาจากมัน แต่งงานกันเสร็จอยู่กันราชอาณาจักรสิงคละเกิดลมจัดพัดแรงกับกลางเมืองเสด็จพ่อจึงประพายพัดตกใกล้กับชานเมืองโรมคันนันทยักษ์มันจับมาขังห้องใต้ดินเนี่ยมันเป็นพบข้า เอ๊ะ อยู่ห้องใต้ดินใช่ พระเจ้ากรุงกายสุวรรณใช่ไหมคะนั่นแหละพ่อของผม ที่เธอเอาข้าวไปถวายกับพ่อฉันทุกคืนจะพบเวลากลางคืน ข้าวที่เธอพาไปเนี่ยบางครั้งเธอใส่ไปในมวยผมบางครั้งห่อผ้าขี้ริ้วไป บางครั้งก็ใส่ไปในรองเท้าฉันรู้หมดแล้ว นี่คุณรู้มาจากใครอ่ะฉันสืบมาหมดแล้วแหละ อ๋อ มันจับพ่อฉันได้ มันก็ทุบตีพ่อฉันถามว่าเสด็จแม่ฉันอยู่ที่ไหนขั้นแรกเสด็จพ่อฉันไม่บอก พอถูกถูกทุบตีหนักข้าก็บอกว่าอยู่ในราชวังสิงคระและมีท้องอยู่แปดเดือนไอ้นันทยักษ์ใช้ยักษ์โลกันไปจับแม่ของฉันแต่ยักษ์โลกันไม่รู้จักว่าหน้าตาแม่ฉันเป็นยังไงมันจับไปผิดคนถูกของแม่ของเธอ พอพามาถึงนันทยักษ์จะฆ่าที่วันนั้นพอเห็นไม่ใช่ แต่มันก็สงสารเธอที่อยู่ในท้องแม่ของเธอมันก็ไว้ชีวิต พอครบสิบเดือนแม่ของเธอคลอดคลอดได้สามวันมันฆ่าแม่ของเธอตายหมดทั้งสองคนเธอนั้นไม่ใช่แม่เดียวกันนะคนละแม่ อ๋อ แม่ของมรุดีคนหนึ่งแม่ของศรีสุดาคนหนึ่งมันมันแม่ของมันมันฆ่าแม่ตายแล้วมันเลี้ยงเธอทั้งสองคนเอาไว้นันทยักษ์บอกว่าไม่ใช่ลูก นันทยักษ์บอกว่าลูกว่าเธอเป็นลูกของเขา มันปกปิดเป็นความลับและเธอรู้หรือเปล่า นันทยักษ์เนี่ยมันตั้งใจว่าวันหนึ่งเมื่อไม่ได้แม่ฉันออกมาเป็นเมียของมันมันจะเอาเธอทั้งสองคนเป็นเมียของมัน ไอ้นันทยักษ์โอ้นั่นน่ะสิ
อ่าได้เรื่อง
พ่อเอ้ย นันทยักษ์เอาเราทำเมียถ้าหากไม่ได้แม่ของฉันน่ะแน่นอนที่สุดพระเจ้าเธอทำเมียของมัน
ให้โรยพอเจ้าพระคุณเนื้อมากับปลาโดด
เลี้ยงไว้แตกเลือดเอง ปลาโดกินลูกเองเหรอ
แม่เอ้ยนี่ถ้านั่นแต่อยากเอาก็จริงๆกูไม่ออกตายกู
พอแต่งงานเสร็จ
พ่อเจ้าบ่าวเขาห้องเลยกูตายแล้วกูตายแล้ว กูป้องคนนั่น
เจ้าบ่าวด้านเขา ควรหนึ่งเรา
ถามตูชี้แต่ไม่ตายโหง ให้เราพอเห็นด้วยท่านนี้กูอีกหนึ่งด้วย
อีนี่เคอเขานัดแต่พอจริง เลยนั่นถ้าอยากไปเอาเรานี่จะเอาเธอทั้งสองคนเนี่ย
ตั้งมาตายอะ
แล้วเธอจะเชื่อหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่ ฉันอยากให้เธอเขียนแผนที่ให้กับฉัน แผนที่ฉันจะต้องเอาคือหนึ่งก็คือหนึ่งคลังแสงสองคลังเสบียงสามคลังน้ำมันสี่โรงงานสร้างอาวุธ ถ้าหากรุดีกับศรีสุดาเขียนให้ ฉันได้แผนที่นี้แล้วฉันจะกลับไปยกทัพกำลังทหารนึงในราชอาณาจักรสิงหระ แล้วก็มาโจมตีราชอาณาจักรโรมันคันจะช่วยพ่อฉันออกจากห้องใต้ดิน มรุดีและศรีสุดาฉันขอบพระคุณมากที่ช่วยเหลือพ่อฉันไว้ ค่ะ แกชูชาติค่ะ ฉันขอโทษนะคะคุณ เออเวลานี้ ฉันขอผัดอีกสิบห้าวันนะคะ คือฉันไม่เชื่อคุณค่ะ ในระยะสิบห้าวันนี้ ฉันจะสืบไปรู้ชัดเห็นจริง ว่าฉันเป็นลูกสาวนันทยักษ์จริงหรือเปล่า แต่หากฉันสืบทราบความจริงว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวนันทยักษ์ คุณมารับแผนที่จากมือฉันได้ค่ะ ฉันจะเขียนให้คุณตกลง ฉันจะมารับจากเธอ ค่ะแต่ถ้าหากฉันสืบทราบว่าฉันเป็นลูกสาวของนันทยักษ์คุณกับฉันเป็นศัตรูกันนะคะคุณตกลงฉันขอจับมือมารุดีสักครั้ง ได้ไหมจ๊ะ ฉันขอจับมือคุณค่ะ คุณจับมือฉันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราจะได้รบร่วมกันเอาเลยค่ะ เราจะได้พบกันในสวนภูมิรบขอบใจมาก ฉันกลับก่อน เชิญสิคะฉันฝากพ่อฉันด้วยนะ มารุดีศรีสุดาช่วยดูแลพ่อฉันให้ดีนะจ๊ะในสิบห้าวันนี้แหละ และบอกพ่อฉันด้วยบอกว่าพ่อทำใจให้สงบ และทำใจให้แน่วแน่ บอกว่าลูกชายชื่อแก้วชูชาติกำลังจะหาวิธีการช่วยพ่ออยู่แล้ว บอกว่าลูกชายมาแล้วแต่ไม่มีโอกาสจะเข้าไปหาเพราะเข้าไปไม่ได้ มารุดีฉันจะขอบพระคุณอย่างสูงฤทธิ์ต่างหากเธอเล่าให้พ่อฉันฟัง พ่อฉันจะมีกำลังใจขึ้นไม่น้อยฉันไปก่อนนะจ๊ะ สิบห้าวันคุณมานะสิบห้าวันฉันมา เสร็จศึกเสร็จสงครามเราทั้งสามคนแต่งงานกัน ไม่ต้องมาต้มหรอก ไม่ฝักมาต้มตีแรงเฮ้แต่อันแต่ก็ต้มชุบอีไต่โหไม่ไม่ซาโรที ก็ต้มยังไงอ่ะแต่ก็ช่วยมือมือน่ะอีเคอไม่ต้มมันอย่างนั้น เอาไว้บนหัวไอ้ไทย เอาผ้าห้อยทำไมได้ดุมเล่นดึกดึก กลองมันได้ของดีไว้ดุมเล่น เวลาอาบน้ำตั้งบนหัวจะนะถึงกลางคืนเนี่ยกูดุมมังนะมาทักกันมา
เป็นไงพี่นุ้ย ปลอดปลอดภัยครับ
พี่เท่งไปไหนเนี่ย
ไอ้เท่ง แล้วเหตุการณ์ที่น้องข้าไปเผื่อ
ปลอดภัยครับพี่นุ้ยได้ผลอย่างเต็มที่มนุดีกับศรีสุดาเขารับปากว่าเขาเอ่อจะเขียนแผนที่ให้กับเราเมื่อครบสิบห้าวันครบเขาจะต้องสืบดูซะก่อนก็ความจริงเลยพี่อย่าว่าแต่เขาถึงเราก็เราไม่เชื่อ
ครับครับ ไม่ความว่าเหตุผลของของนางนี่น่าฟัง
น่าฟังมาก
ต้องได้ผลอย่างเต็มที่จะเป็นไปนั้น
ได้ผลแน่แล้วพี่เท่งไปไหนเนี่ย
ไอ้เท่งได้เมียแล้วครับ
อะไรนะ
ไอ้เท่งได้เมียครับ
มีเมียแล้ว
ครับ
มีเมื่อไหร่
ท่านพากันไปเลยเดียวอีทางนั้นมาค่ายของชวนไอ้เท่งไปได้เลย
ไปตามมานี่ไป ทำไมพี่เท่งเหลวไหลแบบนี้ไปไปตามมา เราเป็นทหารชาติต่อการใช้ตัวเราเรามาทำงานในกับชาติไม่ใช่มาทำงานในกับผู้หญิงไปตามมานี่
ไม่ไม่ทราบเรื่องอยู่ไหน
ไปตามไอ้ผม
โอ้เอาเลย
ไปไปเดี๋ยวนี้ที่จะแหละ ฉันบอกให้ไป
ไม่ได้แตกเลือด
เสือกไม่เข้าเรื่อง
โยโย่ตายายหน่อย บอกหูแต่ก็อย่าเอาอย่าเอา
เดี๋ยวเบิร์นแรงมากันแรงกับสัตว์ไอ้ลูกสัตว์ไอ้หูสัตว์ไอ้กากสัตว์ไอ้ตายโหงไอ้บาดหลวกไอ้พี่กิน ไอ้ลูกมาไอ้นามาไอ้หูมาไอ้กากมาอีลอวออีดอกลูก พ่อหัวลูกหวีดอเย ชาติสัตว์อยู่มาพวดอิ่มแป๊กแอมเหลือเลย กูนึกกูได้พัวไม่นึกว่าได้สัตว์ได้มามาไหวไอ้ลูกมา